มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิลลี่โพสต์ครั้งแรกขอโทษ โดนดราม่าได้รถเกินวัย เรียกว่าแฟนคลับต่างก็เข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากจริงๆนะคะ สำหรับนักร้องสาวน้อยมากความสามารถอย่างลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก่อนอื่นค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีนะคะ เมื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นทุ่มรถหรูในฝันของน้องสาว ลิลลี่ในวันเกิดอายุครบ สิบแปด ปีค่ะ โดยพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้โพสต์ ระบุข้อความสุดซึ้งเอาไว้นะคะว่า สุขสันต์วันเกิดนะ น้องสาวสุดที่รักของพี่ ปีนี้ สิบแปด ปีแล้ว เด็กน้อยที่นั่งขายรองเท้ากับพี่ในหลาดนัดวันนั้น วันนี้โตขึ้นมากๆเลย ภูมิใจในตัวน้องมากๆนะ ของขวัญวันเกิดจากพี่และแม่ปีนี้ หวังว่าจะถูกใจน้องนะ พี่รู้ว่าเป็นสิ่งที่น้องอยากจะมีมาตลอด ขับไปไหนมาไหนให้ปลอดภัย ให้รถคันนี้เสริมโชคลาภบารมีให้น้องนะ มีสติในการขับรถ และมีสติในทุกๆเรื่องนะ ถึงตอนนี้พี่จะเป็นแม่คนและมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้ว แต่พี่ก็รักและเป็นห่วงน้องเสมอ จะคอย support ช่วยเหลือแก้ปัญหา และให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะ ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว จากนั้นก็มีช็อตน้ำตาไหลเกิดขึ้นนะคะ เมื่อลิลลี่ก้มกราบแม่ หลังรู้เหตุผลที่ได้รถหรูในฝันในวันเกิดปีนี้ ทั้งที่อายุเพียง สิบแปด ปี เนื่องจากตอนเด็กๆ แม่ไม่เคยได้ซื้อของเล่นให้เลยค่ะ โดยแม่เกดได้โพสต์ระบุข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดค่ะ ไม่ว่าอะไรไม่ได้มาง่ายๆ ตอนเด็กๆ แม่ไม่เคยได้ซื้อของเล่นให้น้องเลย วันนี้เป็นวันที่ครอบครัวของเราประสบความสำเร็จ ขอให้น้องรักษามันไว้ให้ดี รักนะ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง ขอให้พระคุ้มครอง เรียกว่าหลังจากนั้นก็มีดราม่าเข้ามาตลอดนะคะ โดนดราม่าได้รถเกินวัย บ้างก็ว่าเหยียบเบรกถึงไหมน้องลิลลี่ ปูลี่คอติดรถบ้าง แถมยังไม่จบม หก ได้รถหรูหลายล้านเกินเด็ก ล่าสุดนะคะ ลิลลี่ออกมาโพสต์ขอขอบคุณแล้วก็ขอโทษ สัญญาว่าจะเติบโตให้มีบาดแผลน้อยที่สุด ขอบคุณคำพูดจากหลายๆคนทั้งดีและไม่ดีสอนแล้วก็แนะนำ ลิลลี่โพสต์ครั้งแรกนะคะ ขอโทษโดนดราม่าได้รถเกินวัยค่ะ ทางทีมงานเองขอให้น้องลิลลี่มีความสุขมากๆในวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับรถคันใหม่ ขับขี่ปลอดภัยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ